มาถึงตอนนี้ผมก็ดำน้ำมาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้ว รู้สึกผ่านไปไวมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราสามารถอยู่ใต้น้ำกันได้นานเท่าไหร่ แน่นอนเราไม่สามารถอยู่ใต้น้ำได้ถ้าอากาศหมด ซึ่งสิ่งแรกที่ทำให้อากาศหมดเร็วนั้นก็คือความลึกครับ ยิ่งลึกมากยิ่งเปลืองอากาศ เพราะความดันที่เพิ่มขึ้นทำให้อากาศในถังถูกบีบให้เล็กลง เราจึงหายใจเอาอากาศที่มีความเข้มข้นสูงเข้าไป อากาศจึงหมดเร็วครับ และยิ่งเราสูดเอาอากาศที่มีความเข้มข้นสูงเข้าไปเป็นระยะเวลานานๆ ก็ยิ่งอันตรายต่อร่างกาย ถ้าเราถ่ายเทมันออกไปไม่ทัน เพราะพอเราขึ้นมาผิวน้ำ อากาศในตัวเราจะขยายตัวทำให้เส้นเลือดฝอยแตกได้เลยนะครับ จึงมีเวลาจำกัดในการอยู่ใต้น้ำในระดับความลึกต่างๆ อย่างที่สองก็คือการใช้อากาศของเรา เช่น ถ้าเราขยับร่างกายเยอะ หัวใจเต้นเร็ว ก็ยิ่งใช้ออกซิเจนมาก ก็ยิ่งเปลืองอากาศครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่า limit ของเราอยู่ที่ตรงไหน ซึ่งปกติเวลาเราดำน้ำเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ควรต้องมีเลยก็คือ dive computer เพราะมันจะช่วยเราวางแผนการดำน้ำและเตือนเราเมื่อเราดำน้ำนานจนถึงขีดอันตรายครับ แต่ dive computer มันก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งจริงๆในสมัยก่อน เราก็ใช้นาฬิกาเรือนเดียวเนี่ยแหละครับ ก็สามารถดำน้ำได้แล้ว โดยดูระดับความลึกจาก pressure gauge และวางแผนการดำน้ำด้วย dive table หรือตารางดำน้ำนะครับ ก่อนที่จะมาดำน้ำ ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดเนี่ยต้องลองไปเรียนดูครับ เพราะว่านี้เนี่ยเชิงลึกจริงๆ
Tiny moments filled with golden.
เด็กๆคะ เห็นกันแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้นะคะพี่เขานะคะดำน้ำลงไปใต้ท้องทะเลนะคะแล้วก็เราจะสังเกตว่าเขาจะมีอุปกรณ์ติดอยู่ข้างหลังนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะการที่เราจะดำน้ำนะคะลงไปใต้ท้องทะเลได้ลึกนั้นนะคะเราจะต้องทำอย่างไรทำไมคนเราถึงดำน้ำลงไปใต้ท้องทะเลลึกๆได้วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้กันโดยการทดลองค่ะวันนี้ทดลองอีกแล้วนะคะเด็กๆอ่าเมื่อวานเราทดลองไปหนึ่งเรื่องแล้วนะคะก็คือเรื่องของแรงดันอากาศหรือว่าอากาศมีแรงดันนั่นเองสำหรับวันนี้ค่ะก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่จะทดลองกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่าคุณครูขอมุกคุณครูไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน ปิ้งอ่าเด็กๆมองเห็นไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทดลองเรื่อง นักประดาน้ำอ่าหลอดนักประดาน้ำเอ๊ะหลอดนักประดาน้ำคืออะไรเอ่ยเด็กๆลองคิดดูสิคะมีหลอด แล้วก็คำว่านักประดาน้ำเอ๊ะเมื่อกี้เราเห็นวิดีโอมีนักประดาน้ำแล้วแสดงว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับการดำน้ำลงไปที่ลึกๆใช่ไหมคะอ่าเราดำลงไปได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะได้แก่อะไรบ้างเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้หรือยังคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวันนี้ค่ะ ได้แก่ อ่าเดี๋ยวครูขอหลบนิดนึงนะคะเด็กๆจะได้มองเห็นชัดๆเลย โอเค อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งค่ะมองในภาพเลยนะแล้วก็ดูคำศัพท์ด้วยนะคะ หนึ่ง จานหรือกะละมังเด็กๆจะต้องเตรียมจานใบใหญ่ๆค่ะแล้วก็ถ้าไม่มีจานใบใหญ่ๆก็ใช้กะละมังก็ได้สำหรับรองรับน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ ขวดพลาสติก ขวดพลาสติกอ่าเด็กๆเห็นไหมคะขวดพลาสติกหมายถึงอะไร นี่เราเตรียมเอาไว้นะคะขวดพลาสติกคือขวดที่ว่างๆนะคะยังไม่เติมน้ำนะคะต่อไปค่ะ เห็นไหมคะด้านหลังด้านล่าง อ่าเป็นหลอดกาแฟ นะคะเป็นหลอดกาแฟ หลอดกาแฟวันนี้เราจะใช้หลอดที่มีการงอพับได้นะคะแล้วก็น้ำเปล่าค่ะที่ใส่เหยือกเอาไว้นะคะเด็กๆอาจจะผสมกับสีก็ได้นะคะสีผสมอาหารเพื่อที่จะได้มองชัดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยนะคะแต่พยายามใช้สีอ่อนๆนะเพราะเราจะต้องสังเกตหลอดนักประดาน้ำที่อยู่ด้านใน และต่อไปคือลวดหนีบกระดาษคุณครูให้ไปแล้วนะคะสองตัวลวดหนีบกระดาษนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะกรรไกรกรรไกรนะคะเป็นอุปกรณ์ที่ มีคมนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะเด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีคำศัพท์ทั้งหมดเด็กๆจดจำด้วยนะคะอุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้นทบทวนอีกครั้งค่ะที่เลขหนึ่งค่ะจานหรือว่ากะละมังค่ะเลขสองขวดพลาสติกค่ะขวดพลาสติกนะคะเอาแบบใสๆนะคะเราจะมองเห็นด้านในได้นะคะและเลขสามค่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่าเลขสี่ค่ะ หลอดกาแฟ หลอดกาแฟ เลขห้าค่ะ ลวดหนีบกระดาษค่ะ เด็กๆคะอุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนหรือวิธีการทดลองกันนะคะ อ่า ดูนะคะ แล้วเด็กๆก็ ปฏิบัติตามคุณครูด้วยนะคะ คุณครูสาธิตให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวให้เด็กๆทำตามคุณครูด้วย เริ่มเลยค่ะ เริ่มที่หนึ่งนะคะ หยิบขวดขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นขวดใสๆเห็นไหมล่ะ นะคะ ต่อไปกรรไกรค่ะ ระมัดระวังด้วยนะคะ กรรไกรเราจะเอามาตัดหลอดค่ะ หลอดกาแฟที่เรานำมาใช้ในวันนี้เหมือนที่คุณครูบอกเลย ก็คือหลอดที่สามารถพับงอได้ค่ะ และต่อไปก็คือลวดหนีบกระดาษ วันนี้คุณครูจะใช้ลวดหนีบกระดาษสองตัวค่ะ สำหรับการยึดหลอดกาแฟนะคะ เริ่มเลยนะคะ เราหยิบหลอดกาแฟค่ะ มาพับงอ อ่า วัดให้ได้ขนาดค่ะ ไม่ยาวเกินไป แล้วก็ใช้กรรไกรค่ะ หยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วก็ตัดค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยก็ได้นะคะ อ่า ตัดให้มันเท่าๆกันนะคะ ทั้งสองด้านมีขนาดความยาวเท่าๆกัน ใช้ลวดหนีบกระดาษค่ะ ยึดไว้กับหลอด อ่า ใส่เข้าไปเลยค่ะ สังเกตนะคะ สังเกตลวดให้ดีๆว่าคุณครูจะสลับด้านด้วย อ่า ใส่เข้าไปสองหลอดแล้วค่ะ มันก็จะยึดติดกันแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหลอดนี้ละค่ะ เอาไปใส่ไว้ใน น้ำใช่แล้ว ก่อนอื่นเราก็เติมน้ำลงไปในขวดค่ะ การเติมน้ำลงไปในขวดนี้นะคะ เราจะไม่เติมให้เต็มนะคะ เอาให้เกือบเกือบเต็มนะคะ เพื่อที่จะมีพื้นที่สำหรับอากาศอยู่ด้วย ใช่แล้วค่ะ เกือบเกือบเต็มเลยนะคะ วางไว้ก่อน แล้วเราเอา หลอดที่เราเตรียมไว้ค่ะ เป็นหลอดนักประดาน้ำใส่ลงไป ปิ้ง อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะ หลอดจมหรือเปล่า ไม่จม หลอดมันลอยอยู่นะคะ แล้วส่วนโค้งมันก็ลอยอยู่เหนือน้ำ เป็นเพราะอะไรนะ เรามาปิดฝาค่ะ ปิดให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้มือค่ะ บีบขวดนะคะ บีบขวดพลาสติก พยายามบีบแล้วก็แช่เอาไว้นานๆเลยนะคะ แล้วสังเกตว่าหลอด จะเป็นอย่างไร อ่า เห็นไหมล่ะ หลอดจมลงไปแล้วเหมือนนักประดาน้ำที่ดำลงไปใต้ท้องทะเลเลยเด็กๆสังเกตดูไหมคะอีกครั้งนะ บีบ บีบแช่ไว้เลยนะคะ รอดู ว้าวนี่มันเป็น ไสยศาสตร์หรือเปล่าเนี่ยคุณครูเสกหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าลองคิดดูนะ คิดตามด้วยดูแล้วก็คิดตามด้วยเด็กๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรหลอดนักประดาน้ำถึงจมลงไปใต้น้ำได้ อ่า อุ้ยคุณครูเสกให้มันลอยได้ จมได้ด้วย เสกได้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์กันแน่เด็กๆคะการที่หลอดค่ะลอยขึ้นมาเหนือน้ำได้ตรงที่เป็นส่วนโค้งในหลอดค่ะจะมีอากาศอยู่นะคะอากาศจะไปติดอยู่ที่ส่วนโค้งนั้นนะคะและน้ำค่ะเมื่อเราบีบนะคะเราเพิ่มแรงดันเข้าไปนะคะน้ำก็จะเข้าไปแทนที่อากาศที่อยู่ในหลอดค่ะทำให้หลอดมีความหนักแล้วก็จมลงไปด้านล่างเลยเห็นไหมคะ อ่า หลอดมันจะมีความหนักนะคะเมื่อน้ำเข้าไปอยู่ในหลอดค่ะแล้วมันก็จะจมลงไปด้านล่างเลยล่างขวดเลยนะคะ เด็กๆทดลองและก็สังเกตดูดีๆนะคะตอนแรกนะคะสังเกตเลยว่ามันจะมีส่วนโค้งนะคะและที่ส่วนโค้งนั่นเองนะและที่ส่วนโค้งนั่นเองมันจะมีอากาศอยู่และเมื่อเราบีบเพิ่มแรงดันค่ะน้ำจะเข้าไปในหลอดหลอดก็จะเต็มน้ำ ของมันก็จะค่อยๆจมลงไปด้านล่างนะคะสามารถดำลงไปด้านล่างเลยและเมื่อเราปล่อยค่ะแรงดันไม่มี อากาศค่ะก็จะมีแทนที่เหมือนเดิมนะคะน้ำก็จะออกมาจากหลอดนะคะเพราะฉะนั้น หลอดก็จะลอยขึ้นไปด้านบนนั่นเองค่ะแล้ววันนี้ค่ะเด็กๆคะคุณครูมีใบงานให้นะคะใบงาน ที่คุณครูแปะไปให้นี้นะคะให้บันทึกผลการทดลองเหมือนเดิมเลยนะคะสองช่องให้เด็กๆวาดภาพนะคะก่อนบีบแล้วก็หลังบีบนะคะขวดพลาสติกว่า หลอดเนี่ยเป็นในลักษณะไหนนะคะอย่าลืมนะ ทำเสร็จแล้วนะคะถ่ายคลิปวิดีโอขั้นตอนการทำส่งมาให้คุณครูดูด้วยส่งมาอวดคุณครูด้วยนะว่าเด็กๆทำสำเร็จหรือเปล่าแล้วก็ถ่ายใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้จบลงแล้วพบกัน วันต่อไปกับกิจกรรมการทดลองใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ